ตี๋จริงใจกับแอฟทักษอร 18 กันยายน 2022 ตี๋จริงใจกับแอฟแต่แรกเดินหน้าจีบหอบดอกไม้ให้ ตี๋จริงใจตั้งแต่แรก ตั้งแต่นางเอกสาวแอฟทักษอรโสดไม่มีใครทำเอาหนุ่มๆหลายคนต่างให้ความสนใจสุดๆ ด้วยความสวยและเพียบพร้อมทำเอาดาราทั้งในและนอกชื่นชอบ เช่นเดียวกับพระเอก ดาวรุ่งอย่างตี๋ธนพล ที่เคยมีข่าวแว่วๆมาว่า แท้จริงเขาปลื้มสาวแอฟมานานมากเลยทีเดียว นอกจากนี้ทั้งสองบ้านก็รู้จักกันเป็นการส่วนตัวทำเอาหลายคนลุ้น อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้หนุ่มตี๋เคยเปิดใจให้สัมภาษณ์ว่า ดีใจและขอบคุณทุกคนที่เชียร์ ถามว่าจริงไหมที่ซุ่มคบ ขอให้พี่แอฟมาตอบละกัน จริงๆ พูดคุยทางแชทบ้าง อีกฝ่ายคอยเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ ส่วนพี่เขาจะคุยกับคนไหนก็ให้เจ้าตัวมาบอกเองดีกว่า อย่างที่หลายๆคนรู้ว่า ตี๋ชอบสาวสไตล์นี้ เน้นน่ารักสวยจากภายใน ส่วนในโซเชียลที่มีหนุ่มอักษรย่อมาตามจีบนั้น เจ้าตัวบอกจะใช่ตนหรือไม่ตอบไม่ได้เลย ยอมรับว่าชอบพี่บอกไปตั้งแต่ไปออกรายการด้วย ซึ่งเคยมีหลักฐานว่าเขาชอบจากใจจริง เพราะเคยโพสต์รูปคู่เมื่อ 5 ปีก่อน ตั้งแต่ยังไม่แยกทางกับอดีตสามีสงกรานต์พร้อมเขียนข้อความนางฟ้าดวงใจ ชีวิตคอมพลีทแล้ว ล่าสุดแอฟทักษอรได้ร่วมเปิดตัวภาพยนตร์รอบกาล่าฝ่ายหญิงได้สวมชุดเดรสสีดำเปิดไหล่ นอกจากนี้ตี๋ยังได้ถือโอกาสเดินทางมาร่วมเซอร์ไพรส์นำดอกไม้ไปแสดงความยินดี พร้อมบอกขอให้เรื่องนี้สำเร็จ เป็นอีกโมเมนต์ที่น่าประทับใจทำเอาแฟนๆเข้าไปแสดงความคิดเห็น ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าชื่นชอบคู่นี้อยากให้เป็นจริง อย่างไรก็ตาม ต้องตามต่อไปว่า พวกเขาจะพัฒนาจากพี่น้อง กลายเป็นคนรู้ใจหรือไม่ หวังว่าสาวแอฟจะสมหวังอีกครั้ง